ปกิณณกธรรม ตอนที่ 66 สนทนาธรรม ระหว่างเดินทางไปนมัสการสังเวชนียสถาน ประเทศอินเดีย ตุลาคม พุทธศักราช 2544
เพราะฉะนั้นวันไหนนะคะที่เราจะเข้าใจอย่างนี้เพราะว่าขณะที่กำลังคิดอย่างนี้ก็เป็นนามธรรมเป็นรูปธรรม แล้วเมื่อไหร่จะเป็นโลกของปรมัตถ์ที่แม้ขณะคิดอย่างนี้ก็รู้ว่าเป็นธรรมะ จะต้องเป็นผู้ที่ละเอียดขึ้นค่ะ โลภะติดในกุศลได้ไหมคะ
ท่านอาจารย์กล่าวว่าโลภะเนี่ยต้องละ ท่านจะขยายคำว่าโลภะต้องละเธอว่าละยังไง
โลภะเป็นความติดข้องค่ะ เป็นสมุทัยนะคะ แม้แต่คำว่าสมุทัยเนี่ยเรารู้ลึกซึ้งแค่ไหน
ถ้าคำว่าละเนี่ยคือละว่าเราจะต้องไม่
ละโลภะขั้นแรกคือละโลภะที่เกิดร่วมกับความเห็นผิดค่ะโลภะทั้งหมดเนี่ยมี8ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขั้นแรกไม่ได้ละโลภะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสนั่นต้องพระอนาคามีบุคคล ละขั้นแรกก็คือพระโสดาบันเนี่ยละความเห็นผิด ตัวโลภะเนี่ยเราไม่เห็นเราเห็นความเห็นผิดแต่ความเห็นผิดเนี่ยเขาต้องเกิดกับโลภะแน่นอนเพราะเขาติดข้องในความเห็นนี้จึงเห็นผิดอย่างนี้
อาจารย์ครับขอถามว่าที่ มีความคิดเห็นว่ากุศลจิต เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ มีมากขึ้นก็ดีนะครับแล้วก็อกุศลจิตเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ทราบเป็นความต้องการหรือว่าเป็นความคิดเห็นที่ ถูกต้องหรือว่ายังไงครับ
เราจะรู้จิตของคนอื่นได้ไหมคะ แล้วก็สภาพธรรมะเกิดแล้วก็ดับเร็วมาก คุณโจนาธานจะไปรู้ตอนไหนว่านี่เป็นกุศลหรือนี่เป็นอกุศล
รู้ไม่ได้ครับ
จะรู้เมื่อไหร่
จะรู้เมื่อไหร่ก็ <laughs> ต้องเจริญสตินะครับซึ่งจะรู้ได้นะครับ
อีกนานนะคะจนกว่าจะรู้ว่าเป็นนามธรรมหรือรูปธรรมก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะสภาพธรรมะที่เกิดกุศลก็สั้นนิดเดียวแล้วก็ดับ อกุศลเกิดขึ้นก็สั้นนิดเดียวแล้วก็ดับแล้วเราก็พยายามคิดหรือว่าฟังมาถ้าฟังธรรมะก็เป็นกุศล เนี่ยเป็นกุศลหรือเปล่าคะได้ยินเสียงอย่างนี้ทั้งๆที่เรากำลังฟังธรรมะ ใช่ไหมคะเป็นกุศลหรือเปล่าคะเวลาได้ยินเสียงนก
เป็นวิบากค่ะ
วิบากดับไปแล้วเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล
กุศล
เป็นกุศลแล้วคะได้ยินเสียงนก
เพราะว่าจริงๆแล้วพิจารณาแค่เป็นเสียงเกิดขึ้นมาเองอะค่ะ
เวลาที่ได้ยินนี่แหละคะ
เพราะหนูไม่ได้สนใจเสียงตรงนั้น
แต่พิจารณาหรือเปล่าไม่ได้สนใจแต่พิจารณาหรือเปล่า
เอาใจจริง คือจริงๆแล้วความจริงเนี่ยหนูฟังเสียงอาจารย์ใช่ไหมคะพออาจารย์บอกมีเสียงลงมาหนูก็ฟังมีเสียงนี้เกิดขึ้นจริงก็แค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันถามว่าเมื่อวิบากที่ได้ยินเสียงดับไปแล้วเนี่ยจิตเป็นกุศลหรืออกุศล ต่อจากที่ได้ยิน
หนูว่าของหนูเป็นกุศลนะคะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เราจะรู้ได้ยังไง เราคิดเอาว่าเป็น
ค่ะ
จะรู้จริงเมื่อไหร่ยังไง เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยถ้าฟังเผินเนี่ยหรือว่าฟังโดยไม่ไตร่ตรองนะคะ เราก็จะคิดว่าเป็นกุศล ค่ะเห็นไหมต้องฟังอีกต้องรู้ความต่างจริงๆ
ค่ะ
ถึงฟังอีกก็รู้เพียงเรื่องเพราะกุศลจิตอกุศลจิตก็ดับแล้วจะรู้จริงต่อเมื่อลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมปรากฏ ที่ว่านามธรรมและรูปธรรมปรากฏก็คือมีลักษณะของนามธรรมเฉพาะอย่างปรากฏด้วย ไม่ใช่ว่าเฉพาะนามธรรมรูปธรรมแล้วไม่มีลักษณะอะไรใช่ไหมคะแต่ต้องมีลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมปรากฏทีละอย่าง แต่เพียงเราไม่รู้ว่าเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นความรู้ของเราเนี่ยเป็นการคิด ว่าเป็นกุศลแต่เราไม่ได้รู้จักลักษณะจริงๆของกุศล จนกว่ารู้จริงๆว่าเป็นนามธรรมเมื่อไหร่รูปธรรมเมื่อไหร่โดยวิปัสสนาญาณนะนะคะ ขณะนั้นนะลักษณะของนามเขาก็มีลักษณะของเขา จะเป็นโลภะจะเป็นอะไรๆก็มีลักษณะเฉพาะตัว ซึ่งแสดงความเป็นนามธรรมของลักษณะนั้น ไม่ใช่ว่าพอบอกว่าเป็นนามธรรมรูปธรรมแล้วไม่มีลักษณะอะไรเลยจะต้องมาตั้งต้นกันใหม่ ว่าอ๋อนามธรรมนี่เป็นโลภะหรือเป็นกุศลหรือเป็นอะไรไม่ใช่ แต่ความแจ่มแจ้งของปัญญา ที่มีในสภาพธรรมะที่ปรากฏนั้นนะคะ ไม่คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเพราะว่าเป็นระดับขั้นที่สามารถจะรู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมหรือรูปธรรม เมื่อรู้ลักษณะที่เป็นนามธรรมคือตรง นามธรรมที่เป็นกุศลเป็นกุศลนามธรรมที่เป็นอกุศลเป็นอกุศล ถ้ารู้ตรงนะคะนามธรรมที่เป็นอกุศลจะมาเป็นกุศลตรงนั้นไม่ได้ นั่นคือคิด เพราะฉะนั้นจะรู้ตรงต่อเมื่อใด ต่อเมื่อสภาพธรรมะที่เป็นนามธรรมและรูปธรรมปรากฏ เมื่อนั้นลักษณะที่เป็นกุศลหรืออกุศลก็ตรง
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรารู้อย่างนี้เนี่ยคือเป็นการคิดเท่านั้นเองจริงๆแล้วมันไม่มี
รู้ยังไง
สภาพธรรมะที่เกิดขึ้นจริงๆกับเราเรายังไม่มีปัญญาที่จะรู้ใช่ไหมคะ
เราก็คิดเอาว่าเป็นกุศลเมื่อกี้นี้แล้วมันก็ผิดด้วย
คิดเอาว่าเป็นกุศล ใช่ค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าเอ๊ะหนูไม่ได้เกิดความชอบหรือว่าไปสนใจหรือโกรธอะไรมันเราไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นเลยคิดว่าเป็นกุศล
โมหะมีไหมคะ
มีค่ะ
อกุศลโลภะโทสะโมหะไม่เป็นโลภะไม่เป็นโทสะ
โมหะ แต่ก็ยังเป็นโมหะอยู่ค่ะ
ค่ะและความจริงมีโลภะด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นจะรู้จริงๆต่อเมื่อเป็นวิปัสสนาญาณเพราะว่ามีลักษณะของสภาพธรรมะนั้นด้วย สภาพธรรมะเขาเกิดดับเร็วแสนเร็วเร็วมากเลยค่ะ โมหะก็มีโลภะก็มีกุศลอกุศลก็มีทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้เพราะว่าสติปัฏฐานไม่ระลึกสิ่งนั้นก็ดับแล้ว สิ่งที่ดับไปแล้วเนี่ยไม่มีใครที่จะตามไปรู้ได้เลยจะรู้ได้เฉพาะสิ่งที่กำลังปรากฏแล้วค่อยๆศึกษาคือค่อยๆเข้าใจในลักษณะนั้นในสภาพที่เป็นนามธรรมและรูปธรรม เมื่อปรากฏเป็นลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมใครเปลี่ยนลักษณะไม่ได้เช่นนามธรรมที่เป็นโทสะนะคะถ้าลักษณะนั้นปรากฏและมีความรู้ในลักษณะที่เป็นนามธรรมของโทสะเพราะว่าโทสะก็เป็นนามธรรมด้วย แต่ก่อนนี้ก็คือเป็นเราแต่ว่าเวลาที่สติปัฏฐานเกิดก็โทสะก็เป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งจนกว่าสภาพนั้นจะปรากฏโดยความเป็นธาตุ
แม้แต่เราไม่คิดเป็นเราแต่คิดเรื่องกุศลที่ผ่านไปแล้วเป็นเราใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะถ้าสติปัฏฐานไม่เกิดค่ะ
แต่ไม่มีความรู้สึก เป็นเรา
แล้วเป็นอะไร
เป็นโมหะ
ค่ะโมหะเป็นใคร
โมหะของตัวตน
โดยมากนะคะไปคิดว่าความเป็นเราเนี่ยต้องเกิดทุกขณะแต่ความจริงไม่ใช่เป็นอนุสัย เพราะฉะนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าเป็นโลภะมูลจิตที่เป็นทิฏฐิคตะสัมปยุตคือประกอบด้วยความเห็นผิดหรือไม่ประกอบอย่างเรารับประทานอาหารอร่อยอร่อยอย่างนี้ค่ะ เดินไปโน่นมานี่เนี่ยจะเป็นความเห็นผิดหรือเปล่า ค่ะก็เป็นโลภะมูลจิตที่ไม่เกิดร่วมกับความเห็นผิด
แต่เราไม่รู้เป็นเรา เป็นเราแต่ไม่รู้เป็นเรา
เพราะขณะนั้นไม่มีความเห็นผิดเกิดให้เรารู้
ไม่ใช่เห็นจิตแต่เป็นเราตลอดเวลาหรือเปล่า
อนุสัยค่ะ
อนุสัย
ค่ะไม่ใช่เกิดกับจิตถ้าเกิดกับจิตก็กุศลเป็นกุศลอกุศลเป็นอกุศลโลภะทิฏฐิคตะสัมปยุตกับโลภะทิฏฐิคตะวิปยุตไม่เหมือนกัน
พูดถึงเรื่องทิฏฐินะครับ ที่เมื่อกี้นี้ถามอาจารย์ว่าความคิดเห็นเรื่องกุศลจิต ควรเจริญอกุศลจิตควรละนะครับไม่ทราบความคิดเห็น แบบนั้นเป็นทิฏฐิอย่างหนึ่งหรือว่าเป็นความคิดเห็นเฉยๆหรือว่าอย่างนั้นครับ
คืออ่านพระไตรปิฎกนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้าใจว่าทั้งสามปิฎกเนี่ยทรงแสดงสัจธรรม ความจริง ถ้าดิฉันถามคุณโจนาธานว่ากุศลเนี่ยควรเจริญไหมคะคุณโจนาธานจะตอบว่าไงคะ
จะตอบว่าควรเจริญนะครับ
ค่ะนี่ถูกใช่ไหมคะ ถูกใช่ไหมคะทรงแสดงอย่างนี้ใช่ไหมคะว่ากุศลควรเจริญ
ครับครับ ครับถูก
แล้วใครวันนี้กุศลจิตเกิดมากๆบ้าง ทั้งที่เราบอกว่าควรเจริญ
เกิดไม่มากนะครับ ครับ
ใช่ไหมคะคือความจริงเป็นอย่างนี้แต่มีปัจจัยที่จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่
ทรงแสดงเหตุผลแน่นอนค่ะอกุศลเป็นสิ่งที่ควรละ พระพุทธเจ้าจะไม่ตอบว่าไม่เป็นไรมีก็ได้ไม่มีเลยแม้น้อยนิดนะคะก็ต้องละและกุศลแม้น้อยนิดก็ควรเจริญแต่เกิดหรือเปล่าเวลานี้ค่ะเกิดหรือเปล่าเราไปทัชมาฮาเราไปซื้อของเนี่ยกุศลเกิดหรือเปล่า ทรงแสดงธรรมะตามความเป็นจริงให้ไตร่ตรองให้เข้าใจถูกต้อง ให้มีปัจจัยที่กุศลจิตจะเกิด แต่ไม่ใช่หมายความว่าฟังธรรมะรู้ว่ากุศลควรเจริญเจริญเลยเยอะๆเพราะควรเจริญแล้วก็อกุศลควรละก็ละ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 เพราะว่าไม่ควรมี ทำได้หรือเปล่าคิดว่าถูกต้องที่มีเราทำหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเข้าใจถูกต้องว่ากุศลเป็นธรรมะอกุศลเป็นธรรมะเกิดขึ้นเพราะปัจจัยไม่มีใครอยากมีอกุศลเลย แต่ใครละที่ไม่มีอกุศล และกุศลทุกคนก็อยากมีแต่ใครละมีบ่อยๆใช่ไหมคะถ้ามีความเข้าใจถูกต้องอย่างนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้ค่อยๆคลายอกุศล เพราะมีการระลึกได้ว่าเป็นอกุศล แต่ไม่ใช่เป็นเราที่อยากจะมี กุศลมากๆแล้วก็อยากจะละอกุศลให้หมดไปเลย ไม่มีใครทำได้เลยค่ะทรงแสดงสัจธรรมเป็นสามปิฎก แล้วแต่ว่าระดับขั้นพระวินัยหรือขั้นพระสูตรหรือขั้นพระพิธรรม และทุกคนก็พิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ มีความซาบซึ้งในกุศลควรเจริญแค่ไหนก็เป็นแค่นั้น ทั้งๆที่อ่านแล้วก็รู้กี่วันก็อ่านอย่างเนี้ยแต่อกุศลก็ยังมีอย่างเนี้ยใช่ไหมคะและเราเอาคำนี้ไปไว้ตรงไหน เพราะว่าไม่มีปัจจัยและไม่ใช่เราคิดว่าเราจะพยายามไปบังคับ ใครบังคับได้ทั้งวันไปอยู่ป่า กินเผือกกินมัน ทำในวสัญญานาสัญญานั่นระงับ แต่ไม่ได้เป็นการที่จะละค่ะ เพราะฉะนั้นมีศีลละอกุศลขั้นหนึ่ง ความสงบของจิตที่เป็นสมาธิขั้นต่างๆละอกุศลอีกขั้นหนึ่งแล้วก็การอบรมเจริญปัญญาละอกุศลอีกขั้นหนึ่งทรงแสดงไว้ และเราก็จะไปควรละควรเจริญและรีบทำใหญ่เนี่ยทำไม่ได้ค่ะแต่เมื่อไรเกิดเรารู้ว่ามีปัจจัยจึงเกิดกุศลของแต่ละคนเนี่ยแต่ละทางไม่เหมือนกัน คนหนึ่งชอบให้ทานอีกคนหนึ่งรักษาศีลนะคะอีกคนหนึ่งไม่สนใจเรื่องความเห็นจะผิดจะถูกยังไงไม่สนใจเลยฉันมีทานมีศีลแล้วใช่ไหมคะ ก็ตามการที่เขาสะสมมาอย่างไรก็มีปัจจัยที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่า เราไม่มีการสะสมอุปนิสัยในเรื่องปัญญาเลยแล้วเราอยากเป็นพระโสดาบันเนี่ย แล้วเราก็ไปนั่งทำอะไรให้เป็นพระโสดาบันทั้งๆที่เราไม่มีความเข้าใจไม่มีการสะสมที่จะให้ถึงความเป็นพระโสดาบันแต่เราอยากเป็น ใช่ไหมคะ
ผมยังสงสัยเรื่องที่ว่าเป็นเราด้วยตัณหามานะทิฏฐินะครับ แล้วก็ในขณะที่ว่าสกายทิฏฐิ ว่าไม่เป็นตัวตน คือว่าไม่ยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด คือผมมีความเข้าใจว่าไม่ยึดถือสกายทิฏฐิเนี่ยหรือเราจะละสกายทิฏฐิได้ด้วย อันนี้เหตุของสกายทิฏฐิเนี่ยเป็นอวิชชาคือความไม่รู้ แต่การที่ไม่เป็นเราด้วยตัณหามานะทิฏฐิ นั่นเป็นเรื่องของโลภะ
โลภะเฉพาะตัณหานะคะ
มานะ
มานะก็เป็นมานะเจตสิก
แต่อยู่ในโลภะมูลจิตนะครับ
เกิดด้วยกันเกิดด้วยกันแต่มานะไม่ใช่โลภะถึงเกิดด้วยกันมานะก็ไม่ใช่โลภะค่ะ
ทีนี้ แล้วที่เป็นสักกายทิฏฐิฮะ
ก็เป็นความเห็นผิดซึ่งไม่ใช่โลภะไม่ใช่มานะ เจตสิกสามประเภท
ที่ว่าไม่ใช่ตัวตน เป็นสักกายะ
เห็นว่าเป็นเรานะคะ
ครับ
ด้วยทิฏฐิ ด้วยมานะหรือด้วยตัณหา
หรือเห็นว่าเป็นตัวตนนี่เหมือนกันไหมฮะ
ทิฏฐิก็คือตัวตนไงค่ะ
คือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดฮะหมายความว่าสักกายทิฏฐิด้วย
มีการยึดถือสภาพธรรมะนะคะด้วยทิฏฐิ ด้วยโลภะหรือด้วยทิฏฐิหรือด้วยมานะ มีสามอย่าง ที่ยังมีความเห็นว่าเป็นเราเนี่ยนะคะ เป็นเราด้วยทิฏฐิ หรือว่าเป็นเราด้วยตัณหาหรือว่าเป็นเราด้วยมานะ มีสามเรา
ในขณะนั้นมีสักกายทิฏฐิด้วย
ถ้าเป็นเราด้วยทิฏฐิก็เป็นทิฏฐิทุกชนิดค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าไม่
ถ้าไม่ใช่ก็เป็นด้วยโลภะด้วยตัณหาเป็นของเรา หรือว่าด้วยมานะโดยความเป็นเรา
ท่านอาจารย์คะในความเป็นเราด้วยตัณหามานะทิฏฐิเนี่ยที่ท่านทรงแสดงเอาไว้ตรงนี้เนี่ยทรงแสดงตามลำดับในชีวิตประจำวันที่ว่าเกิดมากน้อยแตกต่างกันไปหรือเปล่าคะ
เพื่อการละค่ะว่าถึงแม้ว่าจะละความเป็นเราด้วยทิฏฐิแล้วนะคะก็ยังมีความเป็นเราด้วยมานะกับความเป็นเราด้วยโลภะซึ่งจะต้องละด้วย แม้ว่าจะไม่มีเราด้วยทิฏฐิก็ยังมีเราด้วยโลภะด้วยตัณหาหรือว่ามีเราด้วยมานะ
แต่ในชีวิตประจำวันเนี้ยส่วนใหญ่ความเป็นเราที่เกิดขึ้นมากที่สุดก็คือเป็นไปในตัณหาใช่ไหมคะ
แล้วแต่คนค่ะ คนที่เขาเห็นผิดเนี่ยที่เขากำลังรบราฆ่าฟันกันเนี่ยใช่ไหมเขาก็มีความเห็นผิดมากในวันหนึ่งวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะถามเรื่องลักษณะของทิฏฐิ กับลักษณะของความคิด เรื่องธรรมะ ซึ่งเป็น เรื่อง ความคิดผิดเรื่องธรรมะกับ มิจฉาทิฏฐินะครับ ลักษณะ ต่างกันยังไง
ถ้าคิดเรื่องธรรมะเนี่ยนะคะก็หมายความว่าคิดด้วยความเข้าใจหรือว่าคิดด้วยความไม่เข้าใจ หรือว่าคิดด้วยความเห็นผิด ยังไงยังไงก็ต้องมีความคิดใช่ไหมคะมีวิตกะเจตสิกแล้วก็ขณะที่คิดเรื่องธรรมะเนี่ยค่ะมีความเข้าใจที่ถูกต้องหรือว่ามีความเห็นผิด ถ้าความเข้าใจที่ถูกต้องก็เป็นปัญญาเป็นโสภณะถ้าเป็นความเข้าใจผิดก็เป็นทิฏฐิเจตสิกคือความเห็นผิดความเข้าใจผิด เราต้องทราบว่าถ้าเราศึกษาปรมัตถธรรมเนี่ยนะคะไม่มีตัวเราขั้นเข้าใจเนี่ยก็ต้องเข้าใจจริงๆว่าไม่มี แม้ว่าสติปัฏฐานยังไม่เกิดนะคะแต่ความเข้าใจต้องมั่นคง ว่าขณะนี้ไม่มีอะไรนอกจากจิตเจตสิกรูปถ้าขณะใดที่คิดจะคิดด้วยกุศลจิตหรืออกุศลจิตในเรื่องอะไรหรือว่าในเรื่องของธรรมะ ก็ต้องมีความเห็นถูกที่เป็นปัญญาและความเห็นผิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ความคิดมีหลายระดับนะครับความคิดเห็นเป็นสัตว์ที่สะสมไว้ อาจจะต่างกันใช่ไหมครับหรือว่า หมายความว่า
ขณะนี้นะคะผู้ที่ไม่ใช่พระโสดาบันบุคคลเนี่ย ยังไม่หมดความเห็นผิด ยังต้องมีเชื้อมีอนุสัยทิฏฐานุสัยที่จะทำให้เกิดความเห็นผิด แต่ถ้าขณะใดที่ไม่ได้มีความเห็นผิดเกิดขึ้นขณะนั้นเราจะไม่รู้เลยค่ะว่าเราสะสมความเห็นผิดในเรื่องอะไรบ้าง จนกว่าเมื่อไหร่ที่ความเห็นผิดเกิดปรากฏเมื่อนั้นจะรู้ว่าขณะนั้นต้องมีความเห็นผิดเรื่องนั้นที่ยังไม่ได้ดับ ทำให้เกิดความคิดผิดในขณะนั้นขึ้น
สมมติว่าฟังคำที่อาจารย์พูดนะครับแล้วก็เข้าใจผิดนะครับหมายความว่า ขณะนั้นคิดผิดใช่ไหมครับก็ไม่เหมือนกับ
ค่ะ
ทิฏฐิ
ก่อนอื่นต้องทราบว่าจิตขณะนั้นนะคะเป็นกุศลหรืออกุศล
เข้าใจผิดก็เป็นอกุศลแน่ใช่ไหมครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่เข้าใจผิดขณะนั้นเป็นเรื่องอะไรที่เข้าใจผิด
เรื่องธรรมะใช่ไหมครับ
ก็ต้องเป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาแปลว่าผิดนะคะ
ครับครับ
ทิฏฐิก็ความเห็นเพราะฉะนั้นความเห็นผิดก็เป็นความเห็นผิด
แล้วความเห็นผิด ที่เราสะสมไว้นะครับ ลักษณะ โอเคขอบคุณครับ
ถ้าไม่เกิดก็ไม่รู้ว่าเห็นผิดอะไรใช่ไหมคะต้องเกิดขณะไหนก็รู้ว่าเป็นความเห็นผิดขณะนั้นอย่างนั้น เรารู้ไม่ได้เลยค่ะว่าความเห็นผิดจะเกิดเมื่อไหร่วันไหน เพราะฉะนั้นก็จะมีปัจจัยให้เกิดความเห็นผิดอย่างนั้นเกิดขึ้นเราถึงจะรู้ว่าขณะนั้นเป็นความเห็นผิดอย่างนั้นและความเห็นผิดอย่างอื่นก็ยังมีแต่ว่าถ้าไม่เกิดขึ้นเราก็ไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเรายังมีความเห็นผิดอย่างนั้นอยู่ จนกว่าจะเกิดเมื่อไหร่ก็เห็นเมื่อนั้น
ที่ท่านอาจารย์เคยอธิบายไว้อยู่สองครั้งที่บอกว่า ให้รู้สติเมื่อสติเกิดแล้วรู้ระลึกรู้รูปหรือนาม คำพูดอันนี้กับที่ท่านอาจารย์บอกว่าอย่างถ้ามีสติเกิดแล้ว มีแข็งกับรู้แข็งแค่นั้นแล้วจบเลยที่ท่านอาจารย์ตอบคำถามของคุณป้าสุรี
พูดถึงเรื่อง
แล้วสองอย่างนี้มันมีลักษณะของสภาพธรรมะ
ค่ะ
อยากให้ท่านอาจารย์อธิบายสองคำพูดนี้ว่า ลักษณะสภาพธรรมะของอันแรกนี่หมายถึงว่าเรา ทราบเพียงรูปหรือว่านามอย่างเดียวกับอันที่สองนี่หมายถึงว่าสติต่อเนื่องกันทั้งสองอย่างทั้งรูปและไปนามหรือว่ายังไงคะ
ไม่มีกฎเกณฑ์นะคะแต่ต้องเป็นความเข้าใจว่าขณะนี้ค่ะเป็นนามธรรมและเป็นรูปธรรมเท่านั้น เข้าใจจริงๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ ได้ยินเสียงไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินจริงๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะและอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม
ก็เสียงเป็นรูปได้ยินเป็นนาม
ค่ะ นี่จำได้
ไม่ค่ะก็สติระลึกรู้
เหรอคะสติระลึกรู้อะไรคะ
ก็ระลึกรู้ เสียงกับได้ยิน
พร้อมกันหรือเปล่า
มันชิดกันแต่ไม่ทราบว่า
ไม่เป็นไรค่ะคำถามว่าพร้อมกันหรือเปล่า
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมกันนะคะเวลาที่ระลึกลักษณะของนามธรรม สภาพที่ได้ยินเนี่ยค่ะ ขณะนั้นรู้อะไร
ก็เป็นสภาพที่รู
สภาพ้ที่รู้
เสียงนั้น
ค่ะ ขณะที่เห็นนะคะ
เห็นก็เห็นสิ่งที่เราปรากฏให้เห็นทางตานะ
ค่ะเพราะฉะนั้นขณะที่ระลึกรู้ลักษณะของเห็นเนี่ยเข้าใจว่าเป็นสภาพรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เข้าใจยังไงว่าเป็นสภาพรู้ เวลานี้กำลังเข้าใจว่าเป็นสภาพรู้หรือเปล่าคะที่กำลังเห็น
เข้าใจว่าเป็นสภาพรู้
เข้าใจแล้ว
ก็หมายถึงว่าเรารู้สิ่งที่เราเห็นนะคะ
หรือว่า ไม่ค่ะเข้าใจแล้วหรือยังว่าเป็นสภาพรู้
เข้าใจค่ะ
เข้าใจแล้วเหรอคะ เข้าใจหมดแล้วเนี่ย
แต่เราไม่ได้ไปจัดแจ้งเข้าใจเฉยๆ
ค่ะก็เป็นความรู้ขั้นฟังขั้นเข้าใจ
ค่ะ
ว่าขณะนี้ค่ะลักษณะของเห็นเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่กำลังปรากฏทางตานี่ขั้นฟัง หรือว่าไม่ใช่ขั้นนี้ ที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้นะคะ เป็นความเข้าใจขั้นฟังหรือว่าไม่ใช่ขั้นฟัง
ถ้าเป็นทางตานี่หรือความรู้สึกว่ายังไม่กระจ่างเท่าเสียงเท่าทางโสตทวารถ้าโสตทวารนี่จะเข้าใจว่า ไม่ใช่เพียงแค่รู้ แค่เข้าใจ หมายถึงว่า ประสบกับว่าที่ของจริงกับคำพูดที่ท่านอาจารย์อธิบายมันตรงกัน
ขณะที่ระลึกลักษณะของสภาพที่ได้ยินว่ามีจริงนะเป็นลักษณะรู้หรือสภาพรู้ชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ขณะที่กำลังเห็นซึ่งเป็นสภาพรู้อีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ระลึกลักษณะของสภาพรู้ ขณะที่ สติระลึกเนี่ยก็ค่อยๆรู้ว่าลักษณะนั้นนะคะเป็นสภาพที่สามารถจะรู้ เป็นธาตุรู้ชนิดหนึ่ง
ก็ท่านอาจารย์บอกทุกทวารจะ มีความเหมือนกัน
ถ้าอะไรเหมือนกัน
หมายถึงว่าการรู้รูปกับนามนะคะหมายถึงว่านามก็เป็นสภาพรู้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเป็นนามทางโสตทวารนี่เราจะรู้เสียงแต่ถ้าหากว่าทางตานี่เราจะรู้สิ่งที่เราเห็นอย่างนี้แต่หมายความว่า
ค่ะ
มันเหมือนกับมัน ไม่ชัดเจนเท่าอันทางเสียงที่เรา
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงต่อไปคะ
รู้สึก ก็ระลึกต่อไป
ค่ะ
อาจารย์ครับตะกี้นี้ได้ยินคำว่าระลึกต่อไปนี่คือ อันดับแรกก่อนระลึกคืออะไรแล้วระลึกต่อไปนี่คือยังไงฮะอาจารย์ครับ
หมอวิภากรจะตอบได้ไหมคะคำถามของคุณจรัญ
ระลึกอันแรกที่ถามนี่ ก็คือเราก็หมายความว่าท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดสติเกิด เมื่อไหร่ก็คือระลึกไปเรื่อยๆระลึกต่อไปก็คือหมายความว่าก็เป็นไปตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆหมายความเมื่อใดที่สติเกิดโดยที่ไม่ได้เป็นการเจาะจงหรือว่า ตั้งใจ ไปบังคับเมื่อมันเกิดเราก็ระลึกรู้แล้วฟังธรรมะไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นสังขารขันธ์ที่จะ ให้เราเกิดการระลึกรู้เกิดสติขึ้นแล้วก็ระลึก เราก็ระลึกไปเรื่อยๆเมื่อระลึกไปเรื่อยๆปัญญาก็ จะมากขึ้นก็จะ มีความชัดเจนไปเทียบเท่ากับทางโสตทวารมากขึ้น คิดว่าเข้าใจอย่างนั้นนะคะ
ในเมื่อไม่มีตัวตนที่จะสามารถไประลึกได้แล้วพอบอกว่าระลึกต่อไปนี่คือไม่จะไม่ขัดกันเองหรอครับเพราะที่ผมเข้าใจก็คือที่ทำได้ก็คือฟังต่อไปฟังธรรมะที่ ไม่ว่าใครก็ตามแสดงให้ฟังให้เข้าใจให้มากขึ้นอย่างนั้น คือสิ่งที่ผม ปัญญาน้อยนิดพอจะเข้าใจได้ ไม่ทราบว่าจะขัดกับคุณหมอหรือเปล่าครับ
คือก็ไม่ที่พูดว่าระลึกต่อไปก็ไม่ใช่หมายความว่า ไปบังคับนะคะก็หมายความว่าเมื่อใดที่สติเกิดก็ให้ระลึกรู้เราก็มีการฟังธรรมะอะไรเพราะเราทราบว่ามันเป็นปัจจัยที่จะทำให้เกิด สติเกิดระลึกรู้มากขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อใดที่สติเกิด แต่ไม่หมายความว่าเป็นการเจาะจงหรือว่าบังคับ
ก็ฟังไปเข้าใจไปแล้วก็รู้ว่าไม่มีตัวเรายิ่งขึ้นค่ะ พร้อมทั้งไม่ใช่เพียงขั้นพิจารณาหรือเข้าใจเฉยๆนะคะเพราะว่าเราอาจจะพูดได้ว่าไม่มีเราแต่ว่ารู้จริงๆในลักษณะที่เป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้